พี่บอกเลยนะ ถ้ายังลดราคาแข่งราคาลดราคาแข่งราคาอย่างนี้นะ ต่อไปน้องชิบหายหมดอะ มึงดูโฟนเนี่ยมึงเคยเห็นมันลดราคาป่ะ เวลานึกถึงมือถือมึงก็ซื้อ เข้าใจป่ะ แพงคนอื่น แพงกว่าคนอื่น แล้วคนก็นึกถึงมันตลอด สร้าง branding ของแพงตลอดเวลา และเหนืออยู่เหนือคนอื่นตลอดมา นี่คือผลของ branding ที่มีผลต่อการซื้อเว้ย แบรนด์เนี่ยเป็นภาษาที่แบบคนไทยเนี่ยใช้กันเกิดนะ จริงๆมันง่ายมากถ้าเป็นภาษาพื้นบ้านมันคือ ภาพลักษณ์ภาพจำภาพที่เราอะส่งต่อไปถึงลูกค้าหรือให้คนอื่นเขาจำเราได้ มันคือแค่นั้น เช่นแบรนด์ในโลกนี้ก็คือมีมีสองอย่างมีแบรนด์ที่มีชีวิตกับแบรนด์ไม่มีชีวิตคนนะพี่เอาคนก่อนนะมึงนึกถึงชาเขียวนึกถึงใคร
คุณตัน
มึงนึกถึงชาเขียวนึกถึงคุณตันนึกถึงสาหร่ายนึกถึงใคร
เถ้าแก่น้อย
เห็นว่ามึงนึกถึงสาหร่ายมึงนึกถึงเถ้าแก่น้อยนี่คือเรื่องง่ายเลยมีใครบัญญัติบ้างมีใครเคยเขียนในพจนานุกรมว่าไม่มีนะไม่มีตอนเรียนมากูก็ไม่มีภาพจำสินค้าบ้างนะมึงจะซื้อมือถือสักเครื่องนึงมึงนึกถึงอะไร
โอน
โฟนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันทำไมนึกถึงมือถือมึงนึกถึงโฟนเพราะเขาเป็นคนที่สร้าง branding และมีอิทธิพลต่อเรามากกว่านี่คืออานุภาพของ branding ของสินค้าที่แบบว่ามีผลต่อเราบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมึงนึกถึงอะไร
มาม่า
มาม่ายี่ห้ออื่นกุ้งกิ้งยำยำไวๆมีเต็มหมดเลยแต่เรานึกถึงมาม่านี่คือภาพลักษณ์ branding ที่ซึมซับซึมซับหลอกหลอนหลอกหลอนหลอกหลอนและเนี่ยคืออานุภาพของ branding มีผลต่อพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าเว้ย สมัยก่อนถ้าเราอยากมีภาพลักษณ์ให้คนจำทั้งประเทศเราต้องไปซื้อสื่อต้องไปออกรายการทีวีต้องทำโฆษณานะมึงต้องไปซื้อ airtime ทีวีเอาโฆษณาไปหย่อนให้คนเห็นเยอะๆหลอกหลอนเขาบ่อยๆเขาจะซื้อมึงหรือสมัยก่อนเนี่ยถ้ามึงอยากขายครีมมึงต้องไปช่องแปดไปขายครีมผ่านช่องแปดคนเห็นเยอะๆจะมีโอกาสขายครีมได้แต่ตอนนี้ไม่นะมึงสามารถขายครีมไม่ต้องไปง้อช่องเลยนะมึงขายครีมผ่านมือถือไงมือถือทุกคนมีโซเชียลมีเดียคนเดียวนี้ตื่นมาเนี่ยนาฬิกาปลุกมือถือแปรงสีฟันมึงมึงหยิบอะไรก่อน
มือถือ
มึงหยิบมือถือก่อนมึงหยิบมือถือก่อนเข้าใจป่ะเอามาถีบหน้ากูเลยมึงหยิบมือถือก่อนนี่คือเรื่องจริงดังนั้นการสร้าง branding ที่ง่ายสุดก็คือไปถึงลูกค้าผ่านมือถือง่ายเลยมึงเอาตังค์จ้างมาร์คซักเกอร์เบิร์กมึงเอาตังค์จ้าง Google มึงเอาตังค์จ้างแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอะไรก็ได้แล้วมึงไปหาลูกค้าให้เยอะที่สุดเท่านั้นเองนี่คือการสร้าง branding แล้วมึงทำบ่อยๆหลอกหลอนเขาทุกวันหลอกหลอนทุกวันสุดท้ายเขาจำเราได้จำเราได้ก็มีโอกาสซื้อเพราะพฤติกรรมของลูกค้าคือหลอกหลอนเท่าไหร่เขาจะกลับมาซื้อเรามากเท่านั้นนั่นเอง พี่ว่าคำว่า branding จริงได้ไกลตัวคนไทยนะมันคือภาพจำมันคือภาพลักษณ์สำคัญมากต่อยุค New Normal ยุคนี้นะไม่ต้องหรอกไม่ต้องเป็นคนดังก็ได้เข้าใจป่ะมึงไม่ต้องไปประกวดเป็นนักร้องก็ได้นะมึงต้องเป็นดาราก็ได้หน้ามึงไม่ต้องหล่อก็ได้มึงไม่ต้องรวยก็ได้มึงไม่ต้องเก่งก็ได้ยุคยุคนี้คือมึงต้องกล้าเพราะเราเอาเอาตัวเองเอาคุณภาพเอาประโยชน์ออกมาไปถึงลูกค้าผ่านมือถือผ่านมือถือทำเรื่องเดียวแล้วอะไรที่เราไม่เก่งอะทำให้มันเก่งซะทำมันผ่านเครื่องมือแค่นั้นเองไม่ต้องไปง้อใครแล้วพี่เชื่อว่าถ้าน้องสามารถสร้างภาพลักษณ์ไปถึงลูกค้าได้บ่อยๆบ่อยๆคนเห็นแล้วเขารัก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 คุณเมื่อไหร่เมื่อลูกค้ารักคุณเขาจะซื้อมึงจำเอาไว้สร้าง branding ซะก่อนที่คนไทยทุกคนเขาสร้าง branding กันหมดแล้วเหลือแต่น้องที่ยังไม่สร้างจำเอาไว้